สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้นะคะ รถตู้ทึบนะคะไฮเอ็ดนะตู้ทึบนะคะ ราคาปกติตั้งอยู่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ในไลฟ์สด สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ย้ำค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด เครื่อง สามพัน กุญแจ สองดอก ไฟใหม่ หน้ากันดั้มหน้าทรานฟอร์เมอร์ หน้าทรานฟอร์เมอร์ หน้าหล่อเรียกว่าหน้าหล่อ หน้าทรานฟอร์เมอร์ หน้าหล่อ ไฟสวยเลยนะคะ ไฟสวยเลย ไม่เก่า ไม่เหลืองนะคะ นี่ หน้าสวยแล้ว มาตามด้วยด้านข้าง สีก็สวยแล้วนะคะ ไม่ต้องไปเก็บสีเพิ่ม ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะคะ บางๆ บางๆทั้งคันเลย ไม่มีโดนนะคะ มาตามด้วยข้างในค่ะ นิดนึง ฟิล์มก็ติดแล้วนะ ฟิล์มยี่ห้อรามิน่าอย่างดี รามิน่าอย่างดี ไม่ต้องไปติดฟิล์มใหม่นะคะ กระจกมือหมุน ไม่มี ไม่มีตำหนินะจ๊ะภายใน ไม่มีตำหนิเหมือนใส่แผงใหม่มาแต่ไม่ใช่นะคะ แผงเดิมจากรถ แต่สวยจริง แต่สวยจริง ตัวใหม่นี้เป็นเครื่อง สามพัน จะมีแอร์แบ็กสองลูก ด้านนั่งคนขับกับด้านข้างนะคะ ตรงนี้แอร์แบ็กนะ มีเก๊ะ นี่เลย เปิดออกมาคือบอกเลยว่าใครได้ไปโคตรคุ้มนะคะ นี่เลย เห็นไหมคะ ปกติการติดตั้งด้านหลังเนี่ยจะเปิดห้องเครื่องไม่ได้ สวยเลยนะคะ มาร์คศูนย์อยู่ครบอันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ องค์ประกอบของรถคันนี้สวยมาก ไม่ว่าจะเป็นท่อยางท่อเยิมไม่มีแตก ไม่มีร้าว น็อตไม่มีแกะ น้ำมันไม่มาด้านหลังบ้าง โอ้โห เพดานบนสวยกิ๊บเลยนะคะท่านผู้ชม ชาวเพจกฤษดาคะ ใครอยากได้รถไปใช้งานนะ ใครอยากได้รถไปใช้งานตอนนี้ เรียกว่าคุ้มค่าจริงๆ กั้นกั้นกระจกแบบแนวเปิดห้องเครื่องได้อ่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะงงว่า นี่คือกั้นนะคะ บางคนกั้นแบบเปิดห้องเครื่องไม่ได้ แต่อันนี้ปักกั้นแบบเปิดห้องเครื่องได้ ยางใหม่ ใหม่ไหม ดูดิ ยี่ห้ออย่างดี ดอนลอป ดันลอปอย่างดีเลย ยางปี สองพันสิบเก้า ค่ะท่านผู้ชม ชาวเพจคะ ยางปี สองพัน สิบเก้า มันไม่เก่านะจ๊ะมันใหม่ๆเลยใช้งานต่อยาวๆเลยนะคะแผ่นกันโคลนก็ยังอยู่ครบไม่ต้องใส่เพิ่มส่งอยู่ เก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทไหวไหม เก้าพัน คันนี้นะ ซื้อป้ายแดง เก้าแสนห้าหมื่น นะคะคันนี้สวยๆกิ๊บๆไฟสวยนะท่านผู้ชมบอกว่าพี่ขวัญครับทำไมไฟตัวนี้มันไม่เป็นไฟใหม่ตัวตัวตัวตู้ทึบเป็นไฟอย่างนี้นะจ๊ะตัวตู้ทึบเป็นไฟอย่างนี้ นี่ค่ะมันไม่มีการตีกลับได้นะคะท่านผู้ชมไม่มีงานไม่มีการชนแล้วตีกลับได้มาเนียนเหมือนเดิมอย่างนี้ พี่ขวัญคะคันนี้วิ่งเท่าไหร่ดูเลยค่ะแสนสามจ้ะท่านผู้ชมแสนสามน้อยมาก ถือว่าน้อยมากรถสะอาดสะอ้านไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุนะคะสีเดิมเดิมสีสวยๆสีสวยๆบางๆดูแกะดูซิพี่ขวัญแกะดูซิตะเข็บเดิมไหม เดิมสิคะเดิมสิคะ สวยทั้งคันเลยค่ะ สวยทั้งคันเลยค่ะ นะไม่มีชนมาค่ะถ้ารอบคันคันนี้สวยจริงๆปีสองพันสิบเจ็ดตู้ทึบ มาด้านหน้าค่ะ โอ้โห องค์ประกอบของรถสมบูรณ์กิ๊บครบหมดนี่ค่ะไม่มีกิ๊บหลุดหายไปไหนนะคะ เนี่ยน้ำยาแอร์เย็นเจี๊ยบแน่นอนนะคะท่านผู้ชมบมกไอปิดตรงนี้โอ้เนี่ยดูกล่องเอาตรงนี้ก่อน ใส่กิ๊กเลย ใส่กิ๊กเลยนะคะท่านผู้ชมใครรีบมาปี สองพันสิบเจ็ด หายากมากตั้งแต่พี่ขวัญขายรถมาเพิ่งมีคันแรกปี สองพันสิบเจ็ด สำหรับตู้ทึบนะคะรีบเข้ามานะคะติดต่อพี่ขวัญนะจ๊ะ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด ค่ะ
ไปครับ
ค่ะ
สามสอง